สวัสดีค่ะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดี YouTube ด้วยค่ะ วันนี้พี่พลอยทานก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้อยากทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ <laughs> โอ้ยเอาแต่ออกไปซื้อมา แล้วก็นี่คือขนมถ้วยนะคะ ทานขนมถ้วยด้วย วันนี้ อยากทานขนมถ้วยทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ ไว้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยทานทานเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อน <laughs> อยากทานหลายวันแล้วพอดีแบบดูเพื่อนๆใน YouTube อ่ะก็ทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันแล้วก็ทานหมี่เหลืองใช่ไหมโอ้โหอยาก เลยจัดกันเลยวันนี้มีหมี่เหลืองนะคะเนี่ย หมี่เหลืองเป็ดนะคะหมี่เหลืองเป็ด ร้านขาประจำร้านประจำ ถ้าพี่พลอยจะทานก๋วยเตี๋ยวก็คือว่าไปที่นี่ <laughs> ต้องทานร้านนี้เพราะว่าร้านอื่นไม่ค่อยอร่อย ก็อร่อยอยู่เนาะแต่แบบว่ามันไม่ถูกปาก อันนี้ที่พัทยานะคะที่พี่พลอยอยู่ มันถูกปากร้านนี้ <laughs> เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต่อปาก <laughs> เรียกร้านก๋วยเตี๋ยวต่อปาก คนเยอะค่ะ เวลาคนมาจากกรุงเทพเวลาคน นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแวะทานกัน ตรงนี้ร้านนี้ แล้วก็มีเป็ด ดูเนี่ยมีขา <laughs> ขาที่ใหญ่ขาใหญ่มากเลยเดี๋ยวพี่พลอยจะแทะด้วยมือ <laughs> แทะด้วยมือ ยังไม่ทันได้ทานเลย <laughs> น้ำลายสอละ ชิมก่อนชิมก่อน โอเค ไม่ต้องเติมไม่ต้องปรุงปรุงนิดหน่อย อร่อยค่ะอร่อย แม่ยาวจัง ยาวอย่างเงี้ยอร่อย <laughs> พี่พลอยชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะ แต่ว่าต้อง อร่อยจริงๆ เดี๋ยวยังขนมจีนอีกเห็นขนมจีนละอยากละเดี๋ยวรอคลิปหน้าคลิปหลัง อุ้ยลืมเอา เสียงพิณให้ฟัง <laughs> ไม่เป็นไรเพราะพี่พลอยเป็นคนชอบเสียงพิณยังไงต้องฟังทุกวันเสียงพิณ ถ้าทานก๋วยเตี๋ยวนี่พี่พลอยจะต้อง ทานเส้นหมี่เหลือง อย่างอื่นพี่พลอยก็ไม่ชอบ เป็ดตุ๋นเรียกเป็ดตุ๋น ไม่แพงเนาะพี่พลอยว่าไม่แพงนะ ชามเนี้ย80 บาท เนี่ยชามเนี้ย ชามใหญ่ด้วย ล้นเลยอะ ชามนี้ชามใหญ่นะ ล้นเลย เดี๋ยวพี่พลอยจะแทะ <laughs> แต่ไม่กล้าแทะตอนนี้อายเพื่อนๆ เป็นคนที่ช้าหน่อย <laughs> ใหญ่ ซื้อให้ป้าเขาอะไรไม่รู้ป้ากินเสร็จละ ของป้าก็เป็นอาหารทางบ้านเขา นี่ขนมจีบป้าก็ชอบกินแต่พี่พลอยไม่กิน อร่อย หวาย เห็นไหม ใหญ่มาก ขาใหญ่มาก แสดงว่าเป็ดตัวใหญ่เนาะ ใบโหระพา ป้าแค่นั่งรอกันไม่กล้าเดินมาแกกลัว กลัวพี่ดุอ่ะ <laughs> ว่าถ้าทำคลิปอยู่จะไม่ให้แกเดิน เวลาชวนมาทำคลิปด้วยแกก็ไม่ค่อยมา แกอาย มีผักบุ้ง ผักบุ้งด้วย เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ ช้าหน่อยแต่ก็ไปนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่พลอยไปนะคะ แต่มันอาจจะช้าหน่อยเนาะเพื่อนๆเข้ามาก็เยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวพี่พลอยจะแทะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพี่พลอยทานต่ออีกนิดนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ